ตาไปถูบ้านเธอ ขอร้องค่ะ
ก็โมเดลก็กวาดให้เสร็จก่อนดิ
ไม่
กวาดยังไม่เสร็จจะไปถูบ้านได้ไงแล้ว
ก็ตาไปถูตรงนั้นก่อนนี่
ก็ยังไม่ได้กวาดไง ก็กวาดให้ทั่วก่อนสิ
ตาก็ทำก่อนสิที่เวลกวาดก่อน
เอา ก็ต้องกวาดก่อนถู มันต้องเก็บของก่อนนะถึงกวาด ก็เก็บเข้าที่ เอามาจากตรงไหนก็ต้องเก็บ
จะกวาดเร็วก่อน ไม่อยากจะกวาดเอง ตาได้ กวาดอันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเททิ้ง
เขามีแต่กวาดเป็นทีเดียวไปเลยไม่ใช่เดินกวาดเป็นหย่อมๆต้องกวาดทั้งหมดพื้นที่เลย ไปกวาดเดินกวาดตรงนู้นทีตรงนู้นทีมันจะไปเกลี้ยงอะไรเรา เนี่ยกวาดเป็น แนวไปเลย
ทำไมหินเศษมันเดินได้อะ
ฮะ
เศษมันเดินได้อะ
แสง
เศษ
เศษมันเดินได้โอ้โห
ใช่
พัดลมไม่ได้ปิดไงมันปลิวสิ
มันเดินได้ อะ
ต้องปิด
ปิดหมดเลย
ปิดพัดลม
เดี๋ยวก็แปลแล้วตรงนี้ไม่มีพัดลมนะ
ลมมันพัดไงเศษมันก็เลยปลิว
ไม่มีลมแล้วเดี๋ยวบ้า
เออกวาดเลยงั้นก็
ลมมาแล้ว สงสัยเป็นมด เอาไปเททิ้งก่อนนะเออนั่น ตายอย่าให้มดหนีนะ
เก็บด้วยเก็บด้วย
ยังไม่คล่อง
ยังไม่คล่องอะไรหรอกคล่องแล้ว
ไม่หมายถึงเท
เทไม่คล่องอ๋อ
อาหาร เอาอาหารเอาไม่มดหล่นเลย
อืม
ทำมดหล่น ค่อยจัดการมด
นู่นดินู่นนู่น
เทต้องเอาขยะกัดคนมาได้แล้ว
นู่นแหละชิ้นนึงเนี่ย
ช่วย ว่าจะได้ไหม
เอาลวงอีกแล้ว เดี๋ยวทำให้ ทำไมถึงเทไม่ได้ล่ะ เพราะว่า
ก็เคยทำอาหารแมวเราไม่ได้ก็กวาดเองแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เนี่ยแหละ
ฮะ อะไรนะ
ก็เป็นอย่างนี้อ่ะของหล่น
ทำไม มันถึงไม่ลงล่ะเป็นเพราะอะไรไม่ลงถังขยะ
ยังไปกวาดเป็นแหละเดี๋ยวก็
ก็อะไร
เพราะว่าพันยาวเลย
มันยาว
ถ้ากวาดก็ขยะกัดคนมันอ่ะ
อะไร
ตากวาดหมดให้หมด
คุยอะไร
ยาย มีขยะกัดคนอยู่ตรง